เหลือจะเชื่อว่าขนมจีนเส้นสดแบบไทยๆ ที่มาในรูปแบบไทยฟิวชั่น ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆ ทั้งอาหารและบรรยากาศร้านได้อย่างลงตัวขนาดนี้ กับที่นี่ครับเซ็นเส้นสดเอกมัยซอย แปด บรรยากาศร้านคือ feel ญี่ปุ่นมากๆครับ ทั้งโซน indoor outdoor และโซนโต๊ะนั่งแบบญี่ปุ่นชั้น สอง กับเมนูแรกที่เป็นไฮไลท์ของทางร้านเลย ซึ่งส่งกลิ่นหอมละมุนน่าทานมากๆ กับขนมจีนน้ำยาแฮมเบอร์กเนื้อวากิวแบบฉ่ำๆคลุกเคล้ากับน้ำยากะทิสูตรเข้มข้น เนื้อนุ่มน้ำยากะทิเข้มข้นมากครับทานเข้าด้วยกัน คือละมุนกลมกล่อมอร่อยมากๆ และยังมีขนมจีนสูตรน้ำเงี้ยวเชียงใหม่อีกด้วย คือหอมกลิ่นเครื่องเทศสุดๆ เข้มข้นอร่อยตามแบบฉบับน้ำเงี้ยวทางภาคเหนือมากๆเลยครับ ยังมีกุ้งลายเสือตัวโตๆย่างเตาถ่าน ตัวใหญ่ย่างสด หอมกลิ่นเตาถ่านโบราณมากๆ อีกจานกับแป้งยวนสอดไส้ มีไส้ให้เลือกถึง ห้า แบบด้วยกัน แป้งนุ่มไส้แน่นอร่อยมากๆครับ และนี่คือบาร์บีคิวโรเนื้อ เอ ไฟ เนื้อคือนุ่มดีอร่อยมากๆ และจานนี้คือข้าวผัดลาบเหนือที่ส่งกลิ่นหอมละมุน รสสัมผัสกลมกล่อม และมีหนังหมูกรุบกรอบทานเพลินมากๆครับ ปิดท้ายกับเมนูรังผึ้งหลวงย่างที่อันนี้บอกเลยผมชอบมากครับเพราะหาทานได้ยากสุดๆ เสิร์ฟมาบนเตาร้อนๆ หอมละมุน รสชาติ creamy แบบธรรมชาติ อร่อยมากๆครับ ยังมีแฮมเบอร์กย่างร้อนๆ กินกับไข่ดิบอร่อยลงตัวมากครับ และแมงกะพรุนหัวกระสุนที่กรุบกรอบ และผักย่างที่ทานเพลิน แล้วมีเครื่องดื่มอร่อยๆหรือไวน์ดีๆ เข้ากันได้ดีมากๆเลยครับ ใครชอบอาหารไทยแบบฟิวชั่นผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นได้ดีที่สุด แนะนำที่นี่เลยครับ กับร้านเซ็นเส้นสดเอกมัยซอย แปด ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สี่ ทุ่ม
See you next day on Boy Next Day Channel.